Benz 230e W124 ปี 1993 ดีที่สุดเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นสำหรับท่านผู้ชมวัยเกษียณคนไหนอยากจะเก็บไว้ในคอลเลกชัน เพื่อเป็นหนึ่งในตำนานในชีวิตของรถ Mercedes-Benz E-Class ระดับโลกผมอยากให้ดูคันนี้เพราะว่าเพิ่งรับเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆท่านผู้ชมอ่ะมาดูรอบคันกันเลยท่านผู้ชม รถปี 93 นะ 32 ปีเนี่ยความดั้งเดิมเนี่ย ทั้งหมดที่ผมเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นความดั้งเดิมจากโรงงานเลยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีของล้อแม็กเนี่ยล้อแม็กก็เป็นเขาเรียกว่าล้อฝาตบในยุคนั้นนะแล้วก็คิ้วก็จะเป็นโครเมียม สลับกับ ไฟเนี่ยเป็นไฟ สีเหลืองนะ ไฟเลี้ยวในยุคนั้นมือเปิดก็เป็น two-tone นะฮะสีดำกับโครเมียม พวกคิ้วต่างๆนะก็คงความเดิมเนี่ยพวกยางเนี่ยรถจอดในร่มรถดูแลดีเนี่ย จะไม่ย่นนะฮะคิ้วพวกนี้ยังมีความสวยงาม ถือว่า หายากที่จะเจอรถสภาพแบบนี้ ด้านท้าย เนี่ยครับ 230e ใหม่กริบบางคนเขาก็เรียกว่าโลงจำปานะท่านผู้ชม W124 โฉมนี้เนี่ยไฟท้ายเป็นยุคแรกๆเป็นแบบนี้ จะเป็น4เส้นเนี่ย1 1 2 3 4จะเป็นแบบนี้เป็นไฟร่อง แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจุดสังเกตว่าชนไม่ชนเห็นไหมฮะเนี่ยยังมี mark อยู่เลยเนี่ยตรงมือผมชี้เนี่ยก็คือเดิมนะโครเมียมก็ยังสวย ทีนี้มาดูที่ฝั่งขวามือก็เช่นเดียวกัน นี่ฮะ คือรอย mark เนี่ยจากโรงงานเนี่ยถ้ารถเคยชนเคยทำสีเนี่ย รอยตรงนี้มันจะหายไปแต่ว่าอันนี้ก็คือยังคงเหลือทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็สภาพไฟก็จะใหม่ ใหม่กริบ ครับเดี๋ยวจะให้ดูส่วนด้านท้ายนิดนึง เนี่ยการเปิดก็คือกดตรงนี้นะ เนี่ยกดตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้น ก็มาดูไฟสามเหลี่ยมก็ยังครบ เนี่ย mark เห็นไหม mark เดิมจากโรงงานเลยนะ คือตัวถังด้านท้ายนี่ท้ายเดิม แล้วก็ดูพวกคิ้วรีดน้ำต่างๆเนี่ย ใหม่มาก นะครับพวกยางเนี่ย สภาพกริบเลยไม่แตกไม่หัก ก็ถือว่า เจ้าของเนี่ยดูแลอย่างยอดเยี่ยม นะเดี๋ยวจะเห็นในส่วนของ ยางอะไหล่นิดนึงเนี่ยท่านผู้ชมเป็นพรม2ชั้นนะชั้นแรกเป็นพรมที่เป็นผ้าต่อมาก็เป็นพลาสติกนี่ฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ยางในอีกด้านหลัง นี่ฮะแล้วก็มีกระทะ เป็นแม่แรงยุคนั้น ก็ถือว่าโอเคไม่ขึ้นสนิมไม่ผุ นะค่อนข้างที่จะสะอาด ถือว่าดูแลดีมาก เวลาปิดก็ง่ายๆครับ ประมาณนี้ ถัดมาทางด้านขวาฮะเราก็มาดูล้อนิดนึง เนี่ยเป็นล้อ ฝาตบขอบ15นะรัดด้วยยางพิโรรีด้วยคันนี้ ก็ถือว่าเน้นความนุ่มนวล ในสไตล์ของรถยุค 90 เป็นแบบนี้ ฝาถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้ฝั่งขวานี่ฮะ สภาพก็ใหม่ ก็คือสีมันเดิมมาท่านผู้ชม เติมยุคนั้นก็ให้เติม เบนซิน 95 นะ ทีนี้มาดูในส่วนของภายในนิดนึง ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง สีเทาในยุคนั้น สภาพก็ถือว่าใหม่มากๆท่านผู้ชม ร่องรอยในการใช้งานก็ มีเห็นแต่ไม่เยอะ เนี่ยถือว่าใหม่ ฟองน้ำก็ยังเต่งตึง นะจุดต่างๆในการใช้งานเนี่ยพวก นี่ครับ ซองใส่เอกสารต่างๆเนี่ยแน่นปึ๊กเนี่ยลายไม้ สีน้ำตาลเข้มในยุคนั้น ใหม่กริบแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สวิตช์กระจกไฟฟ้า นะรุ่นนี้ก็คือไฟฟ้ารอบคันแล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียม แต่ตรงนี้เป็นที่เคลียร์บุหรี่นะในหลายคันจะพังใช่ไหมแต่ตรงนี้ก็ยังโอเคอยู่ ถือว่าโอเคเลยนะ ปึ๊บเนี่ย โลโก้เนี่ย ความเป็นกระจก benz เดิมก็ยังคงอยู่ นะพวกคิ้วต่างๆที่เป็นพลาสติกเนี่ย คือรถเก่ามันจะต้องดูพวก detail พวกนี้ครับเขาเรียกว่าจุดปราบเซียนนะพลาสติกส่วนใหญ่นะถ้ามันจอดตากแดดจะย่นแต่ตัวนี้สภาพดีมากถัดมา ที่ประตูหน้าฝั่งขวานะก็คือ ดูแลดีอ่ะ ปกติมันจะมีร่องรอยมือใช่ไหมแต่คันนี้เนี่ย แทบไม่มีเลย พลาสติก เนียนกริบ อ่ะเรามาดูข้างใน จุดที่ใช้งานเยอะที่สุดเปิดมารุ่นนี้ ก็ได้แผงข้างนี่ฮะเป็นหนังแล้วก็ลายไม้สีน้ำตาลเข้มนี่ครับจุดไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ เบาะไฟฟ้า memory 3จุด2จุดครับจุดที่1กับจุดที่2เนี่ยเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะ นี่ท่านผู้ชมเบาะเลื่อนได้เลยเห็นไหม โอเคเลยนะ รถไฟฟ้าเขาก็ไม่ธรรมดา เนี่ย หัวหมอนก็ได้นะ อ่ะโอเคครับยอดเยี่ยมเนี่ยมาดูที่สภาพเบาะ ก็ถือว่า ยังสภาพดี มีร่องรอยการใช้งานบ้างเนาะรถ32ปีแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะท่านผู้ชมสภาพแบบนี้เนี่ย เป็น1ใน100ได้เลยนะสำหรับ124เนี่ย ทีนี้เรามาดูพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย สี่ก้านทรงคลาสสิกในยุคนั้นเนี่ยไม่มีแอร์แบ็กนะรุ่นนี้แต่ว่ามีโลโก้ benz อยู่ตรงกลาง เนี่ย แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน เปิดไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ทางฝั่งขวามือสำหรับรุ่นนี้ พวกปุ่มต่างๆเห็นไหมครับพวกเปิดไฟเนี่ย ถ้ารถมันดูแลดีเนี่ยมันจะยังคงความสวยอยู่แต่ถ้ารถใช้งานเยอะมันจะลบมันจะเลือนใช่ไหมเนี่ยคันนี้นี่ดีมาก ทีนี้มาดูเลขไมล์ เลขไมล์ประมาณ 65,000 ท่านผู้ชมก็ถือว่า เลขไมล์น้อยมาก เหลือเชื่อ อีกหนึ่งคันเลย เอาให้ตากล้องจับไปที่ คอนโซลกลางนะครับตรงมีหัวเกียร์นะฮะก็คือสังเกตที่ลายไม้ท่านผู้ชมก็คือไม่แตกไม่หัก สภาพของลายไม้เนี่ยยังคงความสวยงาม ดั้งเดิมจากโรงงานแล้วได้เกียร์อัตโนมัติ4 speed เขาเรียกว่า 4G Tonic นะในยุคนั้นส่วนเทปเนี่ยยุคนี้เนี่ยเป็นเทปจากโรงงานเลย นะถือว่า ไม่น่าเชื่อนะว่าจะยังคงมีอยู่แอร์ปุ่มแอร์เนี่ยจะเป็นปุ่มแอร์ manual ปรับด้วยมือ สังเกตจุดสังเกตก็คือความใหม่ร่องรอยการใช้งานมันน้อย การ mark ของมันน่ะค่อนข้างที่ชัดเจนแล้วก็พวกคอนโซลหน้า มันจะไม่แตกไม่หักคอนโซลด้านบนแดชบอร์ดนะครับมันจะยังคงความสวยงาม นะนี่คือรถที่ใช้งานน้อยพวกช่องแอร์ต่างๆนี่ก็ยังคงความใหม่ ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมในส่วนของการดูแลมาดูที่ผ้าหลังคานิดนึง ผ้าหลังคาก็ ไม่หย่อนไม่ตกท้องช้าง นี่ครับถือว่าภายในสะอาดสวยงาม เหลือเชื่อเลย ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของภายใน ห้องเครื่องยนต์ นี่ครับ นี่เวลาเปิดนะท่านผู้ชมก็ มันจะมีที่เปิดอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา เราก็จะมาดูคร่าวๆ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบ NA นะเป็น รหัสเครื่องยนต์ก็จะเป็น M102 ในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีแรงม้าประมาณสัก152แรงม้าส่วนแรงบิดก็ประมาณ198นิวตันเมตร0ถึง100ประมาณ12วินาที top speed ก็ประมาณสัก196กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ4 speed ก็จะให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 8-10 โลลิตร ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ประหยัดในยุคนั้น นี่ก็คือในส่วนของสเปคนะ ตัวนี้จะเป็นหัวฉีด K7 นะเขาเรียกท่านผู้ชม เนี่ยตัวนี้ก็ได้โค้ด B ด้วย แต่ก่อนมาดูที่เพจนิดนึง นี่ครับจะเป็นโค้ด B 124 โค้ด B นะ แล้วก็ตัวถังก็จะเดิมนี่ฮะมี แผ่นเพจยังคงเหลือสติ๊กเกอร์ นี่ก็ยังคงอยู่ เนี่ย ฝั่งนี้ก็มีสติ๊กเกอร์คงอยู่ ก็คือบ่งบอกความเดิมจากโรงงาน ก็ ตัวถังก็ถือว่าเดิมทั้งหน้าทั้งหลังทั้งท้ายทั้งขวา ถ้า เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลขแชสซีตัวถังนิดนึงตากล้อง นี่เห็นไหมตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ โอเคเนาะ โอเคครับนั่นแหละ เลขแชสซีที่ใช้ในการโอนรถ เราก็มาดูที่ด้านหน้าท่านผู้ชมก็เห็นไหมว่า ไฟเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวสีเหลือง นะแล้วก็โคมไฟหน้าก็จะเป็น multi-reflector โคมสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ก็ถือว่ามีความ สวยงามไม่แตกลายงานะเนี่ยพวกกันชนก็ถือว่าดูดีครับพวกโครเมียมก็ยังงดงามกระจังหน้าก็ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่ นะสภาพ โดยรวมก็มากกว่า 85 คะแนน ท่านผู้ชม นะโอเคเราก็มาสรุปกันนะครับว่า นี่ก็คือ รถเข้าใหม่ของ Benz VP ในค่ำคืนนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเก็บไว้ ในคอลเลกชันครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ขับรถ Benz ที่มีความ The best ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยเพราะว่าดีไซน์สวยงาม timeless ตลอดจนสมรรถนะ ที่มีความทนทานใช้งานแบบไม่มีวันหมดอายุถ้าดูแลถูกต้องถ้าดูแลเป็นนะผมว่า10 ปี 20 ปีก็ยังคงอยู่แล้วรถรุ่นนี้เนี่ยถ้าคนไหนที่ อยากจะเก็บสะสมผมก็เชื่อว่ามันสามารถที่จะสร้างความสุขแล้วก็สามารถที่จะทำกำไรให้กับคุณด้วย เอาไปดูแลดีๆเอาไปปั้นต่อนะเก็บไว้เนี่ยผมว่าไม่ขาดทุน รับรองว่าได้ทั้งความหรูหราได้ทั้งความเป็นตำนานได้ทั้งความสุข แล้วก็เป็นรถที่หายากอีกหนึ่งคันสำหรับคนไหนที่สนใจ W124 230e คันนี้ก็สามารถที่จะติดต่อมาดูรถจริงที่ Benz VP ซอยรามอินทรา 93 กรุงเทพมหานครเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 Benz VP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz VP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ